มีอะไรดีๆให้ดู มีอะไรเด็ดๆให้ดูนะครับท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนา หลังจากที่ทดลองจับคู่กันโอ้เข้าดีนะครับ วันนี้มาจับคู่บนล่างให้ดูนะครับ จากสูตรทั้งหมดเจ็ดสูตรนะครับ มีเด่นสองตัว เด่นสามตัว เด่นสี่ตัว รวมทั้งหมด เจ็ดชุดโอ้ไม่ใช่เจ็ดชุดเจ็ดสูตรนะครับ อันนี้สูตรผ่านการใช้งานจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ เป็นคู่บนล่างนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ อาจจะยึกยักยึกยักหน่อย อุปกรณ์ไม่อำนวยนะครับ อันนี้คือเลขเด่นนะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับ งวดวันนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นตัวเล็กๆไหมครับ ที่ผมคลุมไว้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สูตรที่หนึ่งอันนี้คือสูตรที่สองเด่นหกกับเจ็ดนะครับ อันนี้สูตรที่สามเด่นหกกับเจ็ดนะครับ เห็นไหมครับที่ผมคลุมไว้นะครับ แล้วก็สูตรต่อมาสูตรที่สี่นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรที่ห้าเด่น ห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่หกเด่น ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ สูตรที่เจ็ดเด่นสามสี่ห้าหกนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเลขเหล่านี้นะครับ มาจับชุดให้ดูนะครับ สักครู่สักครู่นี่อันนี้คือโปรแกรมจับชุดนะครับ มีเลขอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่นะครับโอ้นี่นะครับมีหนึ่งสองสามสี่นี่ผมจะกรอกไปในนี้เลยนะครับนี่นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับมองเห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่ผมกรอกไปสูตรที่หนึ่งแล้วนะครับ และสูตรที่สองสูตรที่สองกับสูตรที่สามเด่นหกเจ็ดนะครับเด่นหกกับเจ็ดสูตรที่สี่สูตรที่สี่เด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่ห้าสูตรที่ห้าเด่นห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดสูตรที่หกสูตรที่หกสูตรที่หกศูนย์หนึ่งสองสามอ่าแล้วก็สูตรที่เจ็ดสามสี่ห้าหกใช่นะศูนย์หนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกอ่าครบทั้งหกสูตรนะครับ แล้วแล้วตรงไหน นี่นะครับ ตรงนี้กดตรวจสอบนะครับ สามตัวตรงสามตัวโต๊ด สองตัวตรงสองตัวโต๊ด ผมจะกด สองตัวตรง ปึ้ง นี่บนล่างนะครับ ได้หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ อันนี้คือ จับคู่บนล่างนะครับ ลาวพัฒนานะครับวันนี้ สิบหกตุลาได้หนึ่งหกหกหนึ่ง จะมาหรือเปล่าจะมาได้หรือเปล่า นี่คือ เลขเด่นทั้งหมดนะครับเจ็ดสูตรนะครับ เจ็ดสูตร มันได้หนึ่งหก หกหนึ่งนะครับ คู่บนล่าง ลองเสี่ยงดูนะครับ เดี๋ยวไปดูที่มันบอกว่าผิดหนึ่งสูตร นี่ตัวเขียวๆเห็นไหมครับตัวเขียวๆ มันบอกว่าผิดหนึ่งสูตรก็ทำเป็นเลขรองนะครับ ก็มีศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองหก สามหก สามเจ็ด ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกสอง หกสาม แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ไม่ค่อยถูกใจนะครับหนึ่งหกหกหนึ่ง อันนี้ไม่ถูกใจเลย ผมชอบ ศูนย์หก หกศูนย์นะครับ ชอบศูนย์หกหกศูนย์ ลองทำย้อนหลังให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำย้อนหลังให้ดู ลองหายไปไหนแล้ว โอ้ออกไปแล้ว นี่ เดี๋ยวผมจะทำย้อนหลังให้ดูนะครับ งวดงวดล่าสุดที่ออกแปดเก้า กับ หนึ่งเก้า แปดเก้าหนึ่งเก้านะครับ เลขเด่นมันอยู่ตรงนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สอง หนึ่งสองสูตรที่สาม เก้าศูนย์ สูตรที่สี่ แปดเก้าศูนย์ สูตรที่ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่หก ศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่นะครับ จะนำเลขเหล่านี้มากรอกนะครับ ลบอันนี้ออกก่อน ลบอันเก่าออกก่อนปึ้ง สูตรแรก นี่นะครับ ไหนล่ะนี่นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ จะใส่ไป ใส่ตรงนี้นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สอง หนึ่งสองสูตรที่สาม เก้าศูนย์ ใส่ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสูตรที่สาม เก้าศูนย์ สูตรที่สี่ แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ สูตรที่ห้า ไหนล่ะสูตรที่ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งสูตรที่หก สูตรที่หก ศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่เจ็ด สูตรที่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ สูตรที่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ ไม่เอาผิด อ่า นี่กดตรวจสอบอยู่ด้านล่างไหนตรงไหน นี่นะครับ นะครับวิเคราะห์นะครับ กดเข้าไปปึ้ง เน่แม่นชิบหายเลยทำย้อนหลัง นะครับออกหนึ่งเก้านะครับ เห็นไหมครับออกหนึ่งเก้างวดที่แล้วนะครับ ด้านบนนี้คือ เลขเด่นงวดที่แล้วนะครับ เจ็ดสูตร เข้าหนึ่งเก้าตรงๆนะครับ พร้อมกับตัวกลับ เก้าหนึ่ง เน่ แม่นชิบหายเลย มาลุ้นงวดนี้นะครับหนึ่งหกหกหนึ่งจะเข้าไหม เอาดูย้อนหลังอีกนะครับอีกหนึ่งงวด นี่นะครับ งวดที่ออก ไหนล่ะ งวดที่ออกเก้าหกเก้าสองนะครับ เลขเด่นสูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรที่สอง หกเจ็ด สูตรที่สาม สองสาม สูตรที่สี่ หนึ่งสองสาม สูตรที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ สูตรที่หก หนึ่งสองสามสี่ สูตรที่เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง อ่าลองลองมาใส่ดูนะครับ อันนี้ตัดทิ้ง สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง อะไร เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เราก็มาใส่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สูตรที่สอง หกเจ็ด สูตรที่สาม สองสาม หกเจ็ด สองสาม สูตรต่อมา สูตรที่สี่ หนึ่งสองสาม เราก็มาใส่หนึ่งสองสาม สูตรต่อมา หนึ่งสองสามเสร็จโอ้หนึ่งสองสามสี่ สองสูตรเลยสูตร สูตรที่ห้ากับสูตรที่หก ชนกันเลย นี่เด้อนี่สูตรที่ห้ากับสูตรที่หก หนึ่งสองสามสี่ ชนกันเลย แล้วก็มาใส่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่อันนี้สูตรที่ห้ากับสูตรที่หก สูตรที่เจ็ด สูตรที่เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็มาใส่ตรงนี้ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง กดตรวจสอบ ตึง มันบอกว่าผิดหนึ่งสูตรนะครับ ผิดหนึ่งสูตร นี่ ผิดหนึ่งสูตร เห็นไหมครับผิดหนึ่งสูตร มันบอกว่าผิดหนึ่งสูตร แล้วมันออก ออกอะไรเก้าหกเก้าสองใช่ไหม เนี่ยมันก็เข้าอันนั้นนี่ มันบอกว่าผิดหนึ่งสูตรแต่มันเข้าเก้าสองอยู่เข้าตรงๆเลย เก้าสองมีตัวกลับด้วยด้านบน สองเก้า เก้าหกเก้าสอง เข้าอยู่นะ เก้าสอง นี่สูตรที่ลงหน้าเฟซ เมื่องวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับสูตรที่สี่นะครับ นี่งวดที่แล้วมันเด่น แปดเก้าศูนย์นะครับ มันเข้าล่างแปดเก้าสองตัวเลยนะครับโอ้ย กดผิดนี่นะครับ แปดเก้า วันนี้เด่นเก้าศูนย์หนึ่งเด้อ เด่นเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่ลงหน้าเฟซ คือสูตรที่สี่ สูตรมีเยอะแยะนะครับ แล้วแต่เราจะนำมาใช้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับของวันนี้นะครับ ซ้ายมือคืองวดเอ้ยไม่ใช่งวดคือเลขที่ออก อันนี้งวดวันที่สิบสี่นะครับ มีวันที่บอกนะครับ ส่วนงวดวันที่สิบห้าคือตัวนี้ เครื่องหมายคำถาม เลขยังไม่ออกไม่ใช่วันที่สิบห้าวันที่สิบหกวันนี้นะครับ และนี่คือเลขเด่น หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ด สูตรที่สองนะครับหกเจ็ดสูตรที่สามก็หกเจ็ด สูตรที่สี่เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่ห้าห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่หกศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่เจ็ด สามสี่ห้าหกนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะลบตัวเก่าออก สูตรที่หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ สูตรที่สองหกเจ็ด หกเจ็ดสูตรที่สาม หกเจ็ด สูตรที่สี่เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่ห้า ไหน สูตรที่ห้าห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่ห้าห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่หกศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่เจ็ดสามสี่ห้าหก กดให้ดูเด้อ ตึง นี่นะครับ นี่คือของวันวันนี้นะครับวันที่สิบหก บนล่างนะครับสองตัวตรงบนล่างลาวพัฒนา ด้านบนคือเลขเด่นนะครับ ตามที่ผมกรอกไว้นะครับ เจ็ดสูตรมีทั้งหมดเจ็ดสูตร โปรแกรมบอกว่า ถ้าไม่มีสูตรใดผิดก็คือหนึ่งหกหกหนึ่ง บนล่าง ลองเสี่ยงดูนะครับ อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายด้วยเด้อ เป็นแนวทางเด้อไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตามนี้หรือเปล่านะครับหนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ ลองพิจารณากันเองนะครับ อันนี้บนล่างเด้อหนึ่งหกหกหนึ่ง แต่ผมไม่ค่อยชอบเลขหนึ่งผมชอบหกศูนย์ศูนย์หก ก็ใส่ไปสี่คู่เลย ศูนย์หกหกศูนย์ อ่าหนึ่งหกหกหนึ่งบนล่าง ลองดู นะครับเพื่อโชคดีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นก็ได้เห็นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ